วันนี้เราจะมาเจาะลึกผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 2025 ของบริษัท Amazon หรือชื่อย่อในตลาดคือ AMZN ที่เพิ่งประกาศไปสดๆร้อนๆครับ แม้ผลออกมาจะดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ในหลายจุด แต่ราคาหุ้นกลับร่วงลงถึงลบ 7%ในวันถัดมา ซึ่งทำให้นักลงทุนทั่วโลกเกิดคำถามว่า เกิดอะไรขึ้นกับ Amazon กันแน่ เริ่มจากภาพรวมงบการเงินไตรมาส 2 ปี 2025 Amazon รายงานยอดขายรวมอยู่ที่ 167.7 พันล้านดอลลาร์ สูงกว่าที่ตลาดคาดไว้ที่ 162.15 พันล้านดอลลาร์ เติบโตบวก 13%เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน กำไรต่อหุ้นหรือ EPS อยู่ที่ 1.68 ดอลลาร์ สูงกว่าที่ตลาดคาดไว้ที่ 1.33 ดอลลาร์ กำไรจากการดำเนินงานอยู่ที่ 19.2 พันล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้นจากที่คาดการไว้ และ Margin อยู่ที่ 11.4%เทียบกับ 9.9%ในปีก่อน กำไรสุทธิทั้งสิ้น 18.2 พันล้านดอลลาร์ เทียบกับ 13.5 ล้านในไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้ว แล้วทำไมราคาหุ้นถึงร่วง คำตอบหลักๆ อยู่ที่ธุรกิจ AWS ครับ AWS รายงานยอดขายที่ 30.87 พันล้านดอลลาร์ โตบวก 17.5%จากปีก่อน และแม้จะสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้เล็กน้อย แต่กำไรจากการดำเนินงานของ AWS กลับต่ำกว่าคาด AWS ทำกำไรจากการดำเนินงานได้เพียง 10.2 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้ที่ 11.9 พันล้านดอลลาร์ และ Margin ของ AWS ลดลงเหลือ 33%จาก 36%ในปีก่อน ที่น่ากังวลคือ Incremental Margin เหลือเพียง 18%ซึ่งถือว่าต่ำมากเมื่อเทียบกับมาตรฐานของ AWS ที่เคยแข็งแกร่งในอดีต Amazon อธิบายว่าเกิดจากค่าใช้จ่ายในหุ้น RSU ที่เพิ่มขึ้น และการจ้างงานตามฤดูกาลรวมถึงข้อจำกัดด้านพลังงานและเซิร์ฟเวอร์ ที่ทำให้รองรับความต้องการของลูกค้าได้ไม่เต็มที่ เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่ง Azure ของ Microsoft โตถึง 39% YoY Google Cloud โต 32%แต่ AWS โตเพียง 17.5%และส่วนแบ่งตลาดของ AWS ลดลงจาก 50%เหลือ 47% Backlog ของ AWS ยังเติบโตบวก 25%อยู่ที่ 195 พันล้านดอลลาร์ แต่ Amazon ไม่ได้เปิดเผยระยะเวลาสัญญา ทำให้นักลงทุนวัดความยั่งยืนได้ยาก ด้านธุรกิจอื่น ๆ ของ Amazon ธุรกิจโฆษณาทำได้ดีมาก รายได้อยู่ที่ 15.7 พันล้านดอลลาร์ โตบวก 23% YoY ธุรกิจ Subscription รายได้ 12.2 พันล้านดอลลาร์ โตบวก 12%ยอดขายในอเมริกาเหนือ 100.1 พันล้านดอลลาร์ โตบวก 11%ยอดขายจากตลาดต่างประเทศ 36.8 พันล้านดอลลาร์ โตบวก 16%ทั้งสองภูมิภาคทำกำไรได้ดีกว่าที่คาดไว้ และ margin ดีขึ้นอย่างชัดเจน ด้านการลงทุนและกระแสเงินสด CAPEX ในไตรมาสนี้อยู่ที่ 21.4 พันล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้นจาก 24.3 พันล้านดอลลาร์ในไตรมาสก่อน Amazon คาดว่า CAPEX ทั้งปีจะอยู่ประมาณ 118 พันล้านดอลลาร์ โดยเน้นลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของ AWS และ AI รวมถึงชิป Trainium กระแสเงินสดจากการดำเนินงานหรือ Operating Cash Flow อยู่ที่ 121.1 พันล้านดอลลาร์ เติบโตบวก 12% YOY แต่ Free Cash Flow กลับลดลงจาก 53 ล้าน เหลือ 18.2 พันล้านดอลลาร์ แนวโน้มไตรมาส 3 ที่ Amazon ประเมินไว้ ยอดขายอยู่ที่ช่วง 174 ถึง 179.5 พันล้านดอลลาร์ โตบวก 8.7 ถึง 11.7% YOY กำไรจากการดำเนินงานคาดอยู่ที่ 15.5 ถึง 20.5 พันล้านดอลลาร์ ใกล้เคียงกับที่ตลาดคาดไว้ คำพูดจาก CEO Andy Jassy แม้ AWS จะยังเติบโตและมีรายได้รวมต่อปีเกิน 123 พันล้านดอลลาร์ แต่ฐานธุรกิจที่ใหญ่มากทำให้เปอร์เซ็นต์การเติบโตชะลอลง ความต้องการใช้บริการยังสูงกว่ากำลังรองรับ โดยเฉพาะข้อจำกัดด้านพลังงานและเซิร์ฟเวอร์ ที่ต้องใช้เวลาหลายไตรมาสในการแก้ไข โครงการ Kuiper ซึ่งเป็นบริการดาวเทียมของ Amazon แม้ยังไม่เปิดให้บริการ แต่มีลูกค้าเซ็นสัญญาไว้ล่วงหน้าจำนวนมาก และเตรียมเปิดให้บริการในเชิงพาณิชย์ช่วงต้นปี 2026 สรุปส่งท้าย Amazon รายงานผลประกอบการ Q2/2025 ที่ยอดเยี่ยมในหลายด้าน ทั้งยอดขาย กำไร EPS และธุรกิจหลักอื่น ๆ แต่ความกังวลหลักอยู่ที่ AWS ซึ่งแม้ยังโต แต่เริ่มเห็นแรงกดดันด้าน Margin และการแข่งขันจาก Azure และ Google นักลงทุนอาจกำลังรอดูว่า AWS จะสามารถรักษาความสามารถในการทำกำไรระยะยาวไว้ได้หรือไม่ ก่อนจะกลับเข้ามาลงทุนเต็มรูปแบบ ในระยะสั้นหุ้นอาจแกว่งตัวในกรอบหรือ range bound แต่หาก AWS กลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง Amazon ก็อาจเป็นอีกหนึ่งหุ้นเทคโนโลยีที่ไม่ควรมองข้ามครับ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลเท่านั้นไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน โปรดใช้วิจารณญาณและศึกษาข้อมูลด้วยตัวเองก่อนตัดสินใจลงทุน